ส่องความเห็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียงแตกออกมาเป็นสองฝ่าย หลังมีข่าวว่าปีศาจแดงเล็งดึงลาอูล ฮิมิเนสมาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะคว้าตัวราอูล ฮิมิเนสกองหน้าจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เข้ามาเสริมแนวรุกในฤดูกาลหน้า ขณะที่ไอหมาป่าได้ตั้งค่าตัวของกองหน้าเม็กซิกันไว้ที่ประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ ฮิมิเนสวัย 29 สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่วูฟยืมตัวมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี 2018 ก่อนวูฟจะซื้อขาดเมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ ขณะที่ซีซั่นนี้ทำไป 26 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ ด้านวูฟก็ดูเหมือนจะวางแผนสำหรับการเสียฮิมิเนสไว้แล้ว หลังจากไปตกลงค่าตัวของเปาลินโญหัวหอกจากบลาก้ามาแทนที่เรียบร้อยในราคา 27 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม แฟนบอลปีศาจแดงในโลกออนไลน์ เสียงแตกเป็นสองฝ่าย คือมีทั้งอยากได้มาร่วมทีม ขณะที่อีกฝั่งไม่อยากได้ โดยหวังจะเห็นทีมรักซื้อคนอื่นมากกว่า โดยฝั่งที่อยากได้ฮิมิเนสได้ทวีตข้อความว่า ผมคิดว่าราอูล ฮิมิเนสจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ฉลาดสำหรับแมนยูไนเต็ด เขามีประสบการณ์และพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในพรีเมียร์ลีก ยิงประตูมากมาย และเป็นนักเตะที่พร้อมจะนำแมนยูไนเต็ด เขามักมีทางเลือกในแดนหน้าเสมอ เขาจะช่วยมาซิยาวไม่ใช่มาแทนที่ และจะเป็นเรื่องเยี่ยมสำหรับมาคาแรฟฟอร์ดและเมสันกรีนวูด ราอูล ฮิมิเนสจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ที่ทำให้วูฟในฤดูกาลนี้ เขาคือกองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว และมีความแตกต่างกับมาซิยาว เขาใช่เลยสำหรับผม ส่วนฝั่งที่ไม่อยากได้ฮิมิเนสก็บอกว่า ราอูล ฮิมิเนสอายุ 29 แล้ว เขาไม่เข้ากับสิ่งที่โอเลกุน่าโซชาต้องการเห็นในทีมของเขา และวูฟก็ต้องการขายในระดับ 60 ล้านปอนด์ และนั่นคือสิ่งที่ผมขอบอก มันไม่ได้เป็นเป้าหมายลำดับแรก อายุ 29 ปีแพงเกินไป เขาไม่ได้มีความเร็วกว่าแรดฟอร์ด มาซิยาวหรือกรีนวูด และรวมไปถึงเจรอนซานโช หลายเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรซื้อ มันจะหยุดพัฒนาการของกรีนวูดหรือเปล่าล่ะ เมื่อเรามีทั้งมาซิยาวและกรีนวูด แถมโอเดียนอิกาโลพร้อมสลับมาลงเล่น ผมมองไม่ออกว่าทำไมเราควรดึงฮิเมเนสมาร่วมทีมในเวลานี้ แม้เขาจะเป็นนักเตะที่ดีมากๆก็ตาม โรม่าจืดแมนยูเมินขยายสัญญายืมตัวสมอลลิง โรม่าเจอเรื่องชวนเครียดก่อนลุยยูโรปาลีกช่วงสัปดาห์หน้าล่าสุดมีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดไม่ยอมให้ยืมตัวคริส สมอลลิงต่อ โรม่าสโมสรดังแห่งเกาโชเซเรอาอิตาลีไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรองกับแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกหลังการขอสัญญาขยายเพิ่มเติมในตัวของคริส สมอลลิง เซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีตามรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลีย เดิมทีสัญญายืมตัวของสมอลลิงได้หมดลงไปตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนาแล้วแต่โรม่าเจรจาขอขยายออกไปจนกระทั่งจบศึกเกาโชเซเรอาในฤดูกาลนี้โดยที่เกมสุดท้ายของซีซั่นจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 1 สิงหาโดยจะออกไปเยือนยูเวนตุส อย่างไรก็ตามการที่โรม่ายังคงได้เล่นในถ้วยยูโรปาลีกทำให้พวกเขาต้องการจะเก็บสมอลลิงไว้ใช้งานต่อทว่าล่าสุดการเจรจากับปีศาจแดงต้องล้มเหลวโดยสกายสปอร์ตอิตาเลียระบุทั้งสองสโมสรไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้ สำหรับกรณีทำนองนี้ถือเป็นสถานการณ์ที่อินเตอร์กำลังเจออยู่เช่นกันโดยพวกเขาหวังจะได้อเล็กซิส ซานเชสหัวหอกจอมพลิ้วที่มาจากแมนยูไนเต็ด ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาขอซื้อขาดที่ประมาณ 20 ล้านยูโร ทั้งนี้อินเตอร์มีคิวลงเตะเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะพบกับเคตาเฟ่ในวันพุธที่ 5 สิงหาส่วนโรม่าก็จะเตะในรอบเดียวกันโดยจะดวลกับเซบีย่าในวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคม ดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าจอมเทคนิคมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า หากทีมสามารถรักษาฟอร์มการเล่นเอาไว้ได้ ปีศาจแดงจบฤดูกาลด้วยการมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลทีมแชมป์ถึง 33 คะแนนอย่างไรก็ตามพวกเขามีฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่งในช่วงท้ายฤดูกาล ปัจจัยหลักของผลงานสวยหรูของแมนยูคือการย้ายมาของบรูโน่ แฟร์นันด์ตอนปีใหม่ ซึ่งเบอร์บาตอฟบอกว่าหากเขายังเล่นได้สม่ำเสมอแบบนี้ต่อไปแฟนๆก็มีลุ้นกันได้เลยในปีหน้า มันคือความท้าทายมานานหลายปีแล้วแต่ความจริงก็ยังคงเป็นเรื่องที่ว่าแมนยูจำเป็นจะต้องมีลุ้นแชมป์ พวกเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาอีกครั้งเพื่อลุ้นกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าซึ่งพวกเขาสามารถทำได้นะ ในแต่ละฤดูกาลนั้นแตกต่างออกไปและมันมีช่วงขึ้นลงที่ไม่เหมือนกัน ทีมที่คุณวาดหวังเอาไว้ก็ไม่ได้ลงเอยด้วยดีเสมอไปแต่กับแมนยูไนเต็ดนั้นทุกคนย่อมคาดหวังว่าเขาจะเป็นทีมที่มีลุ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขาซื้อนักเตะใหม่เข้ามาบ้าง นาโปลีตั้งค่าหัวคูลิบาลีอย่างเป็นทางการแล้ว นาโปลีสโมสรดังแห่งเกาโชเซเรียอาอิตาลีประกาศตั้งค่าหัวของคูลิบาลีดาวเตะในเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว ออเรลิโอ เดลอเรนติสประธานนาโปลีตั้งราคาขายคาลิดูคูลิบาลีอย่างเป็นทางการโดยยืนยันว่าจะไม่ปล่อยเซนเตอร์แบ็กรายนี้ออกจากทีมในราคาที่น้อยกว่า 81 ล้านปอนด์ ทางนี้ปะกะหลังวัย 29 ได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปทั้งแมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และแมนซิตี้ที่ต่างก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ของแข้งรายนี้ว่าจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในปะการังที่ดีที่สุดในยุโรป โดยทางนาโปลีเองก็พร้อมจะปล่อยออกไป อย่างไรก็ตามเดเลเรนติสจะไม่ขายเขาออกไปในราคาที่ต่ำกว่าที่สโมสรเรียกร้องแม้จะมีรายงานข่าวที่อ้างว่าเขาพร้อมจะลดราคาลงก็ตาม คาริดูเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแน่นอนมันคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่จะต้องสูญเสียเข้าไป ทุกอย่างมีเวลาที่ทำหน้าที่ของมันแม้ว่ามันจะเป็นไปในทางที่เราต้องแยกจากกันโดยถึงแม้จะกล่าวเช่นนั้นแต่เราไม่ได้มีข้อเสนอ 90 ล้านยูโรยื่นเข้ามาและไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆมันทำให้พวกเราทั้งคู่ต้องแยกทางกัน นาโปลีจะไม่ได้มีส่วนในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าและนั่นก็ยิ่งทำให้ข่าวที่ว่าคูลิบาลีจะย้ายออกจากทีมยิ่งโหมกระพือโดยแข้งวัย 29 ใช้เวลา 6 ปีหลังสุดในเมืองเนเปิลและติดทีมชาติเซเนกัลไปถึง 42 ครั้งอย่างไรก็ตามเจ้าตัวไม่ปิดโอกาสในการย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์ แกลลี่ พาลิสเตอร์ตำนานเซนเตอร์แบ็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันถึงแม้แฮร์รี่แม็กไกวร์จะมีสไตล์ไม่เหมือนกับไบรอัน ร็อบสัน สตีฟ บูธหรือรอยคีนแต่เขาก็เป็นกัปตันทีมที่สโมสรต้องการสุดๆเช่นกัน ผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ควรคู่กับการสวมปลอกแขนกัปตันทีม เพราะเขามีความเป็นผู้นำที่สูงและปลุกใจเพื่อร่วมทีมได้เก่งด้วย บุคลิกเขาอาจจะแตกต่างจากร็อบสัน สตีฟ บูธและรอยคีนที่ทำให้เราคุ้นเคยว่ากัปตันทีมควรเกรี้ยวกราดมีความดุดันพลังงานเหลือล้นตลอดเวลา แต่ก็สามารถแบกรับความกดดันอันมหาศาลเอาไว้ได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน อย่าลืมเลยว่านี่เพิ่งเป็นฤดูกาลแรกของแม็กไกวร์แต่เขากลับผ่อนคลายสุดๆถ้าคุณใจไม่นิ่งพอ จะไม่สามารถเล่นฟุตบอลด้วยเท้าหรือโหม่งเคลียร์บอลออกจากพื้นที่อันตรายได้แบบนั้นแน่นอน และนี่คือสิ่งที่กองหลังกัปตันทีมที่แมนยูไนเต็ดต้องการ แดนนี่ อิกกินบอทแทม อดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดยอมรับแทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เห็นลีดยูไนเต็ดฟาดแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ทุกคนรู้ดีว่าผมเป็นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดแต่ผมก็แทบที่จะรอไม่ไหวที่จะได้เห็นลีดในพรีเมียร์ลีก พวกเขาเป็นการเพิ่มเติมที่น่ายินดีเช่นเดียวกับความยอดเยี่ยมของมาเซโล บิเอลซานับตั้งแต่ตกชั้นในปี 2004 พวกเขาเปลี่ยนผู้จัดการทีม 15 คน เจ้าของทีม 5 คน และนักเตะอีกนับร้อย มันจึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เขาสร้างความผูกพันและความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน และมันไม่ใช่แค่กับนักเตะ แต่รวมถึงสตาฟทุกคน